กราบสวัสดีพี่น้องครับวันนี้ผมแม็กกี้ฟรีสไตล์ Official มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน ที่กำลังอยู่ในอยู่ในเอียงหลังอยู่ในช่วงโควิดเด้อเอาอีกแล้วที่โควิดก็ได้ได้ยินว่าโควิดสิมาอีกแล้วเมื่อวานนี้พี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมไปงานพ่อสงกรานต์ไปส่งเพิ่นมาเอาน้ำร้อนข่อยก็สุกพอดีนะครับผม พอดีว่าสิเฮ็ดหยังกินวะติต้มกาแฟเสดิร์ดครับผมมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้แล้วก็บ่แม่นมื้อนี้บ่แม่นมื้อใดมื้อนี้ว่าสิต้มกาแฟเสดิร์ดครับ แต่ว่ามาเว้าพื้นคนก่อนมื้อนี้ว่าสิต้มกาแฟกะสิมาเว้าพื้นคนซะก่อน <laughs> เว้าพื้นไผวะติบ่ได้เว้าพื้นไผนะครับพี่น้องเว้าพื้นไอ้หนุ่มความดันกลาง <laughs> ความดันกลางพี่น้องความดันกลาง อืมมื้อวานนี้ครับ สดๆร้อนๆผมไปงานอีพ่อสงกรานต์ไปส่งอ่าดวงวิญญาณแล้วเนาะไปผู้เดียวครับขี่รถโดยสารไปนะครับ ขี่รถโดยสารไปแล้วบัดที่นี่จั่งใดล่ะจั่งใดล่ะ โทรหาเพิ่นเมื่อวานนี้เฟซเก่าเพิ่นกับเฟซเก่าเพิ่นก็โทรบ่ติด เออ แล้วก็จั่งใดน้อซั้นดอกจั่งสิโทรหาเพิ่นก็เลยโทรหาตอง โทรหาน้องตองว่า เออมารับอ้ายแหน่อ้ายสิท่าอยู่ บขสสามซั้นดอกสิขี่รถไป ขี่รถโดยสารไปจากพี้แล้วก็สิไป บขสสามคันบ่ไปก็สิบ่คือเนาะนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้นะครับก็เลยไปพอไปว่าสิโทรหาเพิ่นอีก โทรจั่งใดก็บ่ติด จักอยู่ไสครับพี่น้องครับ ไอ้หนุ่มความดันกลางนี่เป็นหยังคือติดต่อยากแท้ซะเด้เออ ช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดโตลึกลับตั่วลึกลับอิหยังวะติ โอ้ยบ่อยากสิพากย์พี่น้องเอ้ยนะครับ จักว่าอิหยังจักว่าอั่นลี้จักว่าหลบจักว่าอิหยังหว่างสองมื้อรึสามมื้อเออสามมื้อที่แล้วนี่ได้คุยกันอยู่เดะครับ กับพี่ป๊อปอินดี้สมายนี่ได้คุยกันอยู่สามมื้อแต่ว่าสามมื้อมานี่หลังจากมื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นไปชัยภูมิเออบ่แม่นมื้อมื้อที่สาวน้อยไปเล่นอยู่ชัยภูมิเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ไป เพิ่นไปสกลเออสิไปท่าอยู่งานงานอยู่สกลเลยว่าซั่นเพิ่นสิไปท่าไลฟ์สดอยู่สกลแต่ว่าบัดนี้เอาเนี่ยเปลี่ยนชื่อเฟซใหม่นี่คือบ่บอกน้องนุ่งเอาหรือว่าเปลี่ยนเฟซใหม่นี่คือบ่โทรบอกแหน่ว่าซั่นเบอร์โทรก็มี เป็นจั่งใดก๋อสะเด็จคือไปดันกลางอยู่แถวใดซั้นดอกพี่น้อง น่าสงสัยบ่ครับพี่น้องว่าน่าสงสัยบ่ช่วงนี้บ่เห็นเพิ่นเดะ เออจั่งซั้นจั่งซี้คือแม่นคิดนำรถเด้อคันแม่นคิดนำรถก็ต้องโพสต์แล้วนะซั้นดอก เอ๊ะเพิ่นเป็นหยังน้อแม่นหาเงินรึแม่นเฮ็ดอิหยังน้อซั้นดอก คือเพิ่นนี่คือห่างหายจากโซเชียลคักแน่แท้ มื้อวานนี้สิเว้าสู่ฟังครับ ไปบ่บ่พ้อเลย มื้อวานนี้บ่พ้อครับบ่เจอบ่เจอหาเพิ่นบ่เจอ เลยให้น้องตองมารับอยู่ บขสสาม ขอนแก่น ไปปึ๊บกะ โอ้สิเว้าพื้นสู่ฟังครับพี่น้องครับ ไปฮอดก็โอ้งานใหญ่อีหลีนะครับ ไปพ้อหลายๆคนบ่ว่าสิเป็นพ่อดาบส อาจารย์สนชัยนะครับบ่ว่าสิเป็นโอ้หลายคน แต่ว่าบ่บ่บ่กล้าย่างเข้าไปทักทายเพิ่นเดะเพราะว่าเจ้าของแนมบ่เห็นนะครับก็สิไปนั่งเล่นอยู่หั้นล่ะนะครับผม เมื่อวานก็เลยแบบรู้สึกว่าเออนั่งโดนแล้วก็จักสิไปไสมาไสดอกเออก็พอดีต่างคนก็ต่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะน้องตองก็คาถ่ายอ่าให้บ่าวผู้ไทยถือกล้องอยู่ว่าซั้นก็น้องตองก็ถือกล้องอยู่อ่าไอ้โทนก็เฮ็ดกาแฟว่าซั้นเฮ็ดกาแฟเสดิร์ดอยู่นะครับอาจารย์เงาะก็เมื่อวานพ้ออาจารย์เงาะนะครับก็เลยที่แรกอาจารย์เงาะว่าสิไปส่งอาจารย์เงาะอันวงเดือนเพ็ญนะครับว่าขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพ่อเงาะอาจารย์เงาะนี่แหละครับเพิ่นถามว่าเออสิกลับบ้านจั่งใดก็บ่รู้ล่ะครับซั้นดอกผมก็เพิ่นก็ทันได้บอกว่าเพิ่นสิให้ผมเฮ็ดหยังผมก็ย้านผมบ่มีแนวเฮ็ดซั้นดอกก็จักสิไปนอนไสเนาะเมื่อคืนก็ได้เครื่องดนตรีก็บ่ได้ไปนำเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปแบบกะทันหันแล้วก็ไปแบบฟ้าวๆนะครับก็กะว่าสิไปแบบเออกะไปว่าไปอ่าพอให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาจั่งซี้ว่าเจ้าของมาอยู่เด้อนะครับก็สิประมาณนี้อุ้ยจิ้งจกสงสัยสิรู้ว่าลางอีดีสมัยกำลังสิเกิดเมื่อวานนำหาเพิ่นนี่แหละครับผมโทรหาว่าเอ้าอ้ายเจ้ามางานสมพอว่าสิถามงานมาส่งพ่อสงกรานต์บ่ว่าซั้นดอกนะครับผมก็ว่าสิย่างไปหาผู้นั้นผู้นี้อยู่ครับแต่ว่าหาเจ้าของบ่กล้าย่างคนหลายหลายเมื่อวานคนหลายแรงอีหลีนะครับว่าสิจักสิถ่ายบรรยากาศก็บ่มีคนถือกล้องให้นะครับก็เลยถึงเมื่อวาน YouTube เพิ่นก็ถ่ายหลายช่องแรงหลายช่องแรงที่ที่พี่น้องเห็นตามโซเชียลบ่ว่าสิเป็นเอ่อนักข่าวต่างๆนะครับนักข่าวต่างๆหรือว่าสิเป็นเอ่อช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับโอ้น้ำร้อนข้อยเดือดละจักหน่อยก็สิได้ต้มกาแฟแล้วครับพี่น้องในบรรยากาศสบายๆครับผมเออกาแฟเสดิร์ดครับสบายๆแบบเสดิร์ดเสดิร์ดคอฟฟี่คุณแล้วนะครับนี่ผมเตรียมมาแล้วผมสิกินจากซองว่าติผมเอาใส่กระเป๋าส่งมามันจังสิได้นั่งเว้าพื้นอีดีสมัยได้ถนัดนะแบบว่าเฮามาข้างนอกแล้วปึ๊บเออเอามาเลยนี่อันนี้สองซองครับกาแฟเสด็จกินสองซองมีมือหนึ่งผมลองกินไป ห้าซอง ภายในมื้อเดียว ลองเบิ่งว่าเอ๊ะเจ้าของสิมีผลข้างเคียงหยังบ่ แต่ว่าบ่มีครับพี่น้องบ่มีแต่ว่ามันสิ เฮ็ดให้เราแบบ เราสิกิน เราบ่หิวข้าวแหมเราสิกินข้าวก็ได้หรือบ่กินก็ได้ แต่ว่ามันเป็นคือจั่งเราเราบ่บ่หิวข้าวแหมครับคือจั่งมันสิควบควบคุมน้ำหนักเราล่ะ แบบว่าถ่ายง่ายนะครับอันนี้บ่ได้โฆษณาหรือว่าบ่ได้อิหยังจนเกินเกินไป แล้วรสชาติก็แซ่บครับผมเอาเว้าพื้นอีดีสมัยต่อ โทรหาเพิ่นเมื่อวานนี้เนาะ โทรเฟซเก่าก็บ่ได้โทรเบอร์ เบอร์เพิ่นใช้เบอร์ใดเนาะศูนย์แปดหยัง อืม ผมว่าสิโทรหานางเอกวิวก็บ่รู้จักเบอร์บาดนี้ อืมว่าสิโทรหาพี่วิวก็บ่รู้จักเบอร์จักเบอร์ใดนะครับ ผมก็จำเบอร์เพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่นผมบ่ได้เมมชื่อไว้คันสิโทรเพิ่นสิว่าเรารบกวนบ่น้อซั้นดอกว่าซั้นว่า เออ ฝากถึงอินดี้สมัยด้วยครับเด้อคลิปนี้ไปเป็นความดันกลางอยู่แถวใดนะครับ เพราะว่าผมบ่เจอนี่ประมาณ สองสาม มื้อแล้วบ่ได้ข่าวหรือว่าบ่อิหยังเมื่อวานเด้เดือดร้อนให้น้องตองมาครับถึงเพิ่นก็เฮ็ดงาน อ่าเฮ็ดงาน อันนี้เนาะเฮ็ดงานหยังก่อ น้องคืออ้ายนี่ล่ะผมก็จำบ่ได้ <laughs> ก็สิบ่แม่นรุ่นเดียวกันนี่บ่ นั่นแหละเพิ่นเฮ็ดงานอัน อิหยังก่อน้อ เฮ็ดงาน โอ้หลายอย่างนะครับเมื่อวานทั้งแล่นให้เบาผู้ไทยใจเกินร้อยบู๊ย <laughs> ว่าไป เออตามภาษาล่ะครับพี่น้องครับ ผมก็เออจักสิมีหยังมาเว้าสู่ฟังก็มาเว้าพื้นคนให้ฟังนี่ล่ะเมื่อวานนี่ไปแบบโอ้อบอุ่นแทนเพิ่นอีหลีครับ คือช่อง YouTube หลายช่องนะครับเพิ่นคือจั่งสิแนมบ่เห็นผมนี่ล่ะ <laughs> ผมได้ออกได้ออกช่องกันมีพี่เก๋นะครับมาทักทายแล้วก็อาจารย์สนชัยนะครับ มาทักทายนะครับโอ้ดีใจหลายๆ นะครับไปเมื่อวานแต่ว่าช่องเพิ่นเพิ่น ย่างกายผมหลายช่องอยู่ ผมบ่กล้าสวดรวดที่สิไปออกหลายๆช่องนะครับผม เพราะว่าผม อ่า จังไรล่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้บอสโจนะครับเด้อสู้ๆต่อไป นะครับผมก็ส่งข้อความอยู่เมื่อวานก็ยกมือไหว้เราอยู่ครับผม ความรู้สึกนี่แหละครับที่ที่ที่ไปไปเยี่ยม เอ่อหลายๆคนแล้วก็ไปงานคุณพ่อสงกรานต์ ไปส่งเนาะครับ ก็คิดพ้อเราอยู่ตั้งแต่เราเล่น ได้ได้ฟังแต่นำวิดีโอครับ ฟังนำวิดีโอเราเล่นตลกอ่าอิหยังล่ะ เล่นตลกอิหยังน้อ เรื่องรักทรมาน เออเราสิไปนำพระเอกเด้ชื่อมีดพู้นแหล้วเลาว่ามิตรชัยปัญญา พู้นแหละเออคำเว้าเพิ่นนะครับผมโอ้ หลายอย่างหลายแนวนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับให้พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ ร่างกายด้วยครับเด้อเมื่อวานก็ขอบคุณ นะครับอาจารย์เงาะนะครับมาทักทายนะครับแล้วก็ที่แรกว่าสิได้กลับไปเราไปส่งอยู่แถวๆบขส นะครับพอดีเลย บ่าวนบไอ้นบเสียงอีสานเพิ่นมานะครับ กับบ่าวบุญหลงกับมาเมื่อวานนี้ก็เลยอาศัยกลับนำ บ่าวคำนบเสียงอีสานครับ เพิ่นมาส่งฮอดบ้านนะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายหลายนะครับบ่าวคำนบ เสียงอีสานนะครับผมดีใจหลายๆที่เพิ่นมาส่งแต่กี้ก็เคยย่างซุยกันไปซุยกันมาอยู่ตั้งแต่กี้ก็ได้ผมไปเล่นอ่าเราเราสิลงงานพวก สถานที่จัดงานคอนส่งคอนเสิร์ตเนี่ยล่ะผมไปเล่นเปิดให้เพิ่นคือไปเล่นเคยไปเล่นเปิดให้แบบท็อปมอซอหรือว่าไปเล่นให้ เอ่อเล่นเปิดให้ผู้นั้นผู้นี้นะครับเป็นเป็นเป็นวงวงวงขึ้นก้อนนั่นแหละพี่น้อง วงขึ้นก้อนศิลปินสิมาจังซี่นะเพิ่นก็สิเอาศิลปินมาลงจังซี่นะครับ หมู่ผมนี่สิไปเล่นวงขึ้นก้อนเด้ว่าซั่น บ่มีหยังครับศิลปินพันละน้อยก็ จักมีหยังแหน่จักสิมีหยังแปลกๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับช่วงนี้ช่วงหยุดเชื้อเพื่อชาติออกจากบ้านก็ยากพี่น้องจักสิไปเฮ็ดหยัง นะครับจังว่าคิดอยู่นี่แหล้วว่าหมอลำคันบ่มีงานก็จักสิไปเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะที่แรกๆผมได้เงินมาว่าสิซื้อคีย์บอร์ดบ่กล้าซื้อแล้วครับตอนนี้ อืม เดี๋ยวนี้บ่กล้าซื้อแล้วครับเพราะว่า อืม โควิดมาอีกแล้วครับ คันโควิดมาปึ๊บพังเบิดเลยทุกอย่างก็ได้จักสิเฮ็ดหยังครับผม กะถาความหวัง ถารอความหวังแหละครับคันมีแมวล่าอีกก็สาธุให้พี่น้องซอยเบิ่งซอยแยงซอยเชียร์กันแล้วกัน นะครับผมก็ถาตอนนี้ถาคำสั่งจากบอสโจครับผมคันมีแมวล่าก็ซ้ำต่อลมหายใจให้หมู่ผมนี่แหละครับ <laughs> หมู่ผมก็ดังได้ก็ย้อนแมวล่านี่แหละแมวล่าพาเพลินนี่แหละครับผม อืมหรือว่าสิจังใดจังใดบ่นะครับผมเป็นกำลังใจสู่สุคนกันแล้วกันนะครับ อืมเพิ่นจากเข้าไปเพิ่นก็สิเหลือแต่ความทรงจำดีๆที่เหลือไว้ให้ลูกให้เต้าเหลือไว้ให้สุผู้สุคนได้เบิ่งนะครับเนาะโอ้หลายอย่างนะครับผมสุดยอดเลยรถแห่นี่ว่าแม่นงานประชันเครื่องเสียงนะครับผม <laughs> รถแห่นี่ว่าเป็นงานประชันเครื่องเสียงนะครับโอ้ยสุดยอดดีเลย เมื่อคืน เอ้าไอ้เงินไอ้โทนคนเลี้ยงสร้างแห้งนะครับเมื่อคืนเพราะว่าผมเพิ่นเพิ่นเพิ่นอาจสิเฮ็ดงานหลายหน้าที่เนาะ เพิ่นเลยโทรมาถามผมตอนฮอดบ้านพอดีว่าซั่นดอก ผมนั่งอยู่นี่ล่ะนั่งอยู่ในห้องนี่ล่ะนั่งอยู่ในห้องนี่ครับเพิ่นโทรมาถามผมเออแม็กกี้อยู่ไสเดี๋ยวนี้ว่าซั่น ผมมาบ้านแล้วซั่นดอก เอ้าว่าสิให้มาร้องเพลงนำกันอยู่ว่าซั่นเออเมื่อคืนเพิ่น เพิ่นคือสิอั่นม่วนคือสิจ้าวคักอยู่ล่ะครับพี่น้องครับ ก็เลยแบบโอ้เสียดายอยู่ซั่นดอกบ่ได้อยู่ท่านะครับ เพราะว่าคันนั่งอยู่นี่ลองคิดสภาพเบิ่งว่าจักสิไปนั่งอยู่แนวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่พ่อเมื่อวานพ่อยายจืนนะครับพ่อยายจืนพ่อ อย่างหลายคนเพิ่นพาไปอั่น เพิ่นว่าเอ้านั่งตากแดดได้นี่ว่าซั่นเข้าห่มว่าซั่น ไปนั่งฟังคือคือผมสิเป็นคนที่มักมักนั่ง นั่งแล้ววิเคราะห์ เสียงต่างๆคือ อ่าพ่อสมบัติสิบล้านเนาะเพิ่นเป่าแคนเมื่อวานกับอ่า หมอลำอิหยังขุนแผนแสนสถานอิหยัง โอ้อยากไปเล่นใส่เพิ่นเบิ่งเด้ซั่นดอกเอาคีย์บอร์ดขึ้นไปเล่นแต่ว่าเจ้าของบ่ได้ถือฮอดคีย์บอร์ดไปนะครับไปผู้เดียวบ่ได้เตรียมอิหยังไปเลยนะครับว่านี่ก็คือไป ไปร่วมส่งเอ่อดวงวิญญาณเพิ่นนำ นะครับผม ได้ไปกะ ไปฟังเพิ่นก็ถือคันบ่ได้อิหยังเพิ่นก็ถือว่าไปพ้อได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วเด้ นะครับได้ยินเสียงคนที่หัวหน้าหมอลำแต่ละคณะได้ยินเสียง ศิลปินแต่ละคนนี่ เราอยากถ่ายรูปอยู่เดะแต่ว่าเราบ่กล้าย่างเข้าไปครับแต่ว่ามันก็หลายหลายอีหลีผมเป็นคนขี้อายตั่ว <laughs> เป็นคนขี้อายต่อคันบ่มีผู้ใดพาไปนะครับก็เลยเมื่อวานนี้ต่างคนก็ต่างยากนะครับผมก็ไปก็ไปนั่งเล่นนะครับผม ประมาณนั้นล่ะไปนั่งฟัง ฟังเพิ่นเทศน์ เมื่อวานก็ได้ข้อคิดอยู่ส่ำเมื่อวานไปฟังธรรมะล่ะไป นะครับเมื่อวานไปนั่งฟังธรรมะจากพระครูสุเมธธรรมสารนะครับสุดยอดอีหลี นะครับผมได้ข้อคิดหลายๆอย่างเพิ่นว่าสิบปีอาบน้ำบ่หนาวซาวปีอาบน้ำบ่เบื่อเออบ่แม่นซาวปีเล่นสาวบ่เบื่อซั่นดอก สามสิบปีตื่นก่อนไก่ เออสี่สิบปีโอ้อิหยังล่ะคำโบราณเพิ่นว่า ดีเดะล่ะครับผม อืมหลายอย่างเพิ่นเทศน์สู่ฟัง อืมคำคำธรรมเทศนาเพิ่น สุดยอดนะครับผมคักปานหยังนะครับโอ้ยก็เลยไปฟัง เทิงมีตะไลมีหยังเขาเจ้าก็สิคิดว่างามอิหยังเติบอยู่ตั่ว เมื่อวานนี้ครับรถแห่นี่ว่าแม่นงานประชันเครื่องเสียงครับ งานประชันเครื่องเสียงอุ้ยสุดยอดแรง นะครับผมได้ฟังว่าสิไป หาอาจารย์อาจารย์เบสอยู่เมื่อวานบ่รู้ว่าอาจารย์เบสมาบ่บ่นี่อยู่รถแห่ป๋าช่วยก็ได้ นะครับผม จักผู้ใดแหน่เนาะหลายคนให้ จักสิไปอยู่หม้องใดนะครับเมื่อวานก็เลยนั่งเล่นอยู่หั่นล่ะ ได้ยินเสียงพ่อวีอยู่เดะได้ยินเสียงพ่อวีได้ยินเสียงหลายๆคนแต่ว่าเจ้าของแบบบ่ค่อยอยากกล้าย่างไปทักทายเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เสียงดังนะ ก็เลยว่าทุกๆคนก็หลายๆคนก็ต้องอยู่ในอาการสงบนิ่งนะครับว่าซั่น พ่อใหญ่หลอยว่านสิเว้าพื้นให้ฟังนะครับ เพิ่นย่างถือกล้องไว้ สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ตายแล้ว สงสัยสิมีเฮาบ่เนาะในคลิปซั้นดอกเพิ่นก็ย่าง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 เลาะเออย่างไปพู้นโอ้บ่เป็นหยังดอกว่าย่างกายว่าซั่น เทิงบอสโจเพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างนะครับเมื่อวานได้ยกมือไหว้เพิ่นอยู่ นะครับผม เอ้าแม็กกี้มาอยู่ติว่าซั่นเออเพิ่นถามครับซั้นดอกเออแค่เพิ่นถามจั่งซี้ก็ดีใจแล้วนะครับผม ไปถือว่าตัวเองได้ไปนะครับไปร่วมงานก็ดีใจนะครับ ถึงสิว่าบ่มีอิหยังชื่อเจ้าของอิหยังบ่ได้เด่นอิหยังดังมากมายนะครับแต่ว่าเจ้าของก็ได้ไปไปด้วยใจนะครับ ไปแบบว่าไปให้กำลังใจเนาะครับเนาะ นะครับดีใจนะครับที่ที่ที่พอศิลปินหลายคนแต่ว่าที่ว่าที่ ที่นำหาเนี่ยบ่แม่นหยังเดะนำหา ไอ้หนุ่มความดันกลางแต่ผมสิแต่งเพลงให้เพิ่นอยู่ แล้วบ่ซั้นก็สิให้พ่อแหลมเพิ่นแต่งให้ เอาแบบทำนองเต้ย เต้ยความดันกลาง <laughs> พี่น้องจะบอกเรานะครับเด้อผมบอกพื้นเล่าครับ <laughs> โอ้ดีใจหลายหลายครับพี่น้องอืมแล้วเอาความรู้สึกที่ว่าไปเมื่อวานนี่แหละครับมาบอกสู่ฟังถึงว่าบ่ได้ถ่ายก็ได้นะครับบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายลง YouTube ว่าเจ้าของมาหรือว่าบ่ได้ถ่ายรูปลงเฟซ นะครับเพราะว่าจักสิถ่ายจั่งใดนะครับเพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็เพิ่นก็ต่างยากนะครับขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนึงขอบคุณอาจารย์เงาะนะครับที่มาส่งนะครับแล้วก็ อ่าพี่พี่นพเสียงอีสานนะครับมาส่งฮอดบ้านเลยนะครับ ดีใจหลายนะครับผมเพิ่นมาส่งฮอดหม่องเลยต่อ นะครับปสิว่าเอ้าคือเพิ่นคือฮู้จักหม่องคือฮู้จักบ้านซั่นพอดีเพิ่นมาอุดรครับผมไม่เฟซ เราเราเราเป็นเพื่อนในเฟซผมบ่เป็นเพื่อนกันเด้ <laughs> เราเป็นเพื่อนในเฟซผมผมก็เลยส่งตำแหน่งให้เราส่งตำแหน่งให้เราปึ๊บ มาที่เด็กอะเออโอเคเอามาส่งส่งฮอดบ้านปั๊บเลยนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ นะครับผมได้ทักทายศิลปินหลายๆคนนะครับ ผมเป็นคนเป็นคนขี้อายต่อครับว่าสิ อยากไป ถ่ายรูปกับผู้นั้นผู้นี้ได้ยินฮอดเสียงพ่อสมจิตบ่อทองแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นก็ค่า ค่าเอ่อเว้านำคณะหมอลำหลายๆคณะอยู่ ก็อยากไปถ่ายรูปเพิ่นก็เลยบ่กล้าย่างไปนะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็อาจสิยากอยู่นะครับผม <laughs> โอ้ ออนซอนหลายๆหมู่บ้านบ่มีไผไปนำเลยก็รู้สึกว่าเหงาอยู่เดะนั่งอยู่หั่นก็โอ้สิมีไผมาทักทายเจ้าของบ่น้อพู้นแหล้ว อืมในความรู้สึกว่านะครับผมความรู้สึกความรู้สึกของเจ้าของว่าแต่ว่าไปอุ้ยสุดยอดอีหลีไปก็คือไปเก็บบรรยากาศแล้วก็ มาวิเคราะห์ต่างๆนั่นแหละครับประมาณนี้ นะครับตามสไตล์เจ้าของคือไปคล้ายๆกับไปฟังไป ไป เรียนรู้งานนะครับไปเรียนรู้ไป ให้กำลังใจพร้อมไปแล้วนะครับผม ปกติเราบ่ค่อยได้ไปงานอิหยังจั่งซี้จักเที่ยนะครับบ่ค่อยได้ไปประมาณใด ก็เลยแบบว่าด้วยใจนะครับไปด้วยใจเมื่อวานก็เลยขี่รถไปเลยขี่รถโดยสารไป นะครับผมก็เลยได้กลับมาโอ้ขอบคุณหลายๆครับได้กลับมาคือถือว่าดีใจอย่างยิ่งแหละ นะครับ มันคือจั่งเราไปไปทำบุญไหม เออถึงว่าเราสิบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังก็ช่างได้ไปนั่งซื่อๆก็ คือว่าเราเข้าไปรับบุญเต็มๆจั่งซี้นะ นะครับได้ฟังธรรมะได้อิหยังก็สุดยอดแล้วล่ะครับผม นะครับเนาะช่วงโควิดนะครับให้พี่น้อง นะครับให้พี่น้องอ่า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเพราะฉะนั้นการสิมีรายการแมวล่าหรือว่าสิมีหยังไงเบิ่งกะพี่น้องกับโปรดติดตามต่อไปนะครับเด้อนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube แม็กกี้ฟรีสไตล์ Official ด้วยนะครับผม กะขอบคุณทั้งแปด แปดพันผู้ติดตามครับคันฮอดหมื่นเดี๋ยวผมสิหาแนวมาแจกได้อยากได้หยังพุ่นแล้ว <laughs> บ่ซั่นก็อาจสิเป็นโอ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ดีกว่านะครับกำลังว่าสิบอกแต่ว่าเซอร์ไพรส์ก่อนนะครับผม แต่ว่าคันสิให้แจกทั้งหมื่นคนนี่คือสิเป็นไปบ่ได้ครับต้องมีสิมีเกม มาให้เล่นนะครับผม สิอาจสิมีคำถามจังซั่นจังซี่หรือว่าสิมีไลฟ์สด อ่าให้พี่น้องได้ตอบคำถาม แต่ นะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวสิ หาของรางวัลมาแจกนะครับผมคันฮอดหมื่นคนจังไดผมสิแจกยามนั้นครับผม นะครับผมช่วงนี้บ่ทันได้มีทุนนะครับบ่ทันได้มีหยังนะครับก็ อยากให้ทุกๆท่านหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านนะครับสงกรานต์นี้เฮาบ่ได้ไปไสกะ บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องเนาะก็สนองนโยบายเพิ่นแต่หมอลำก็บ่ได้เล่นนะครับผม <laughs> เอาเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวจังคุยกันเทปหน้าเดี๋ยวผมไปต้มกาแฟเสด็จกินซะก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวสิเป็นอ่าจังใดนั่นเดี๋ยวจะติดตามนะครับเนาะผมประกาศทายตอนที่ว่าผมต้มนี่แหละเดี๋ยวพี่น้องสิเสียวนะผมสิว่าเอ้าอยู่คนเดียวได้ไงนั่นนู่นนี่นะครับผม <laughs> นะครับอยู่ตอนนี้ก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละครับผมอยู่ผู้เดียวเฮ็ดหยังผู้เดียวเออต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวนอนกอดเจ้าของให้ชินสตาอืมกอดเจ้าของให้ชินสตาพี่น้องครับเอาสิ่งละอันพละหน่อยมาว่าน้ำพีน้ำนองซ้ำนี่แหละครับผมจังในจังบอกกันไหมครับผมฝากติดตามแม็กกี้ฟรีสไตล์ Official ครับผมสวีดัสและสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ